สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อวัว ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อวัวก็กราบพระ ทุกมื้อเนาะค่ะท่านผู้ชมกราบพระทุกมื้อผ่านเอามาแต่โคราช กราบพระ พันเมื่อคืนนี่ ฝันเห็นครูบาเห็นพระ มานั่งอยู่ทั้งหัวบันนอน มาให้โชค จะมาให้โชคให้ลาภต้อนรับปีใหม่ คุณพ่อวัว บอกเลข ฮ้องบอกเลขสามโตวเลยค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขเด็กเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณพ่อวัวพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อวัวพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อวัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่พ่องัวครับผม ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเด้อพ่องัวครับผมเนาะ เป็นไงครับพ่องัวฝันดีอยู่บ่ครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับ
แม่น ฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่
ฝันดี
ครับผม
สิตามีโชคมีลาภอยู่ดอก
โอ้
ตามความฝันนั่น
ครับ
ตามเสียง นอนเสียงนอนหยังปี ปีใหม่
ครับ
โตปีใหม่ฝันว่าอันนี้ ครูบา เหรียญหลวงพ่อทั้งหัวก็ ฝันเห็นเพิ่น เพิ่นเป็น พระนี่ล่ะ เพิ่นก็อันนี้ นั่งอยู่ทั้งหัว เพิ่นว่าเสี่ยงโชคเด้อเพิ่นว่าปีใหม่ให้ของขวัญปีใหม่เพิ่นว่า
เหรียญหลวงปู่ที่บูชาอยู่นี่บ่ครับ
เออ บูชากราบไหว้ซุมื้อนี่ล่ะ
โอ้ครับ
เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภว่านี่ให้ของขวัญปีใหม่เพิ่นว่า
ครับ
ตามความอันนี้ ฝันนั่นล่ะ
หลวงปู่หยังล่ะครับอยู่เทิงหัวที่บูชาบอกได้บ่ครับ
หลวงปู่เอามาแต่โคราช
โอ้มาแต่โคราชเนาะ
ไปงานผ้าป่า
โอ้ครับ
ก็ คือเห็นบุญคุณเพิ่นไปทำบุญผ้าป่า
ครับ
หลายปีแล้วล่ะเพิ่นก็ เพิ่นให้เหรียญมาก็มากราบไหว้เพิ่น
ครับ ครับ
หลวง ปู่ ยันเพิ่นหลงชื่อเพิ่นอยู่ในเหรียญนั่นน่ะ
อ๋อครับครับบ่เป็นหยังครับ
เพิ่นก็ คือเป็นร่างเพิ่นนั่งโคตมาธิอยู่ เพิ่นก็ ให้โชคเพิ่นว่าเออให้เสี่ยงโชคเด้อเพิ่นว่า
ครับ
โยมเอ้ยเพิ่นว่า เอาสิเพิ่นน่ะให้ อันนี้ ห้าหกหกห้า
หกหกห้า
ห้าหกหก สะ
หกหกห้าห้าหกหก
แม่น
โอ้เป็นเลขพศใหม่เลยตัวนี้เนาะ
พศใหม่เพิ่นว่าให้เสี่ยงของใหม่เด้อเพิ่นว่า
ครับเสียงของใหม่
ของเก่านำเพิ่นว่า
ครับผม
ว่าถ้ามันออกกลับกันกลับไปกลับมาตัวออกของใหม่ของเก่าเพิ่นว่า
โอ้ตัดเลนครับหกหกห้าที่บ่ครับ
หกหกห้า
เออก็คืออยู่ครับพ่องัวโอ้หลวงปู่เพิ่นเพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับนี่
เพิ่นเว้าออกมาจากปากเพิ่นนั่นล่ะ
สาธุ
เพิ่นว่าเออนี่ให้โชคนี่ล่ะเพิ่นว่าให้ของขวัญปีใหม่หกหกห้าเด้อเพิ่นว่า
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ห้าหกหกเพิ่นว่าเพิ่นให้แล้วแต่สิตัดเอาสองตัว
ครับ
หกหกหกห้าก็แล้วแต่สิตัดเอา
ครับบัดนี้เลขล่างสองตัวล่ะครับพ่องัวตัวไหนครับ
บ่บ่เขาอันนี้บ่หันเพิ่นให้แต่เลขสั้นเพิ่นสิออกล่างบนก็บ่
อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่บอกล่างเพิ่นบอกแต่สามตัว
สามตัว
สามตัวก็ต้องเป็นบนก็ให้ เอฟ ซี ตัดเลนล่างนำเนาะพ่องัวเนาะ
แม่นตัวนี้มันต้องซื้อธรรมดาเพราะว่าเราต้องเสี่ยงไว้ล่างนำแหน่ไว้บนนำแหน่
ครับครับ ครับอืมครับผม
บัดนี้
โอ้เสียงรถจั่งใดอีกครับเพิ่นมาว่าจั่งใดอีกครับบัดนี้
เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าอย่าลืมเด้อเพิ่นว่าซื้อ
ซื้อเอาโลดบ่
อย่าหลงเด้เพิ่นว่าอย่าลืมเด้เพิ่นว่าอาตมาก็ให้อันนี้ให้โชคให้ลาภแล้วเด้เพิ่นว่า
ครับ โอ้ครับครับครับ
ก็จำเอาเพิ่นว่าอย่าหลงอย่าลืมเพิ่นว่า
ครับ ครับ
นี่ล่ะของขวัญปีใหม่เพิ่นว่า
ของขวัญปีใหม่เลยครับ
บัดเพิ่นก็ย้ำอีกหกหกห้าเด้อเพิ่นว่าบัดนี้ก็สิกลับวัดเด้อโยมเพิ่นว่า
ครับโอ้เพิ่นมาแต่โคราช
ตามความฝัน
เพิ่นเพิ่นมาแต่โคราชพุ่นติวันนี้
มาแต่โคราช
โอ้ครับบูชาไว้เทิงหัวบ่นอนเนาะ
อุตส่าห์มาแต่พู้นแต่อันนี้เพิ่นก็ตามความฝันล่ะฝันว่าเพิ่นมานั่งทางหัว
โอ้ย ครับ
ก็บ่เคยลืมบุญคุณเพิ่นกราบไหว้สู่สู่เช้าสู่เย็น
คือ ครับ ครับครับ
วันศีลวันพระ
ถือว่าสิมีโชคใหญ่แล้วแนวนี้
เพราะว่ามาบ่เคยฝันจักเทื่อก็มาเริ่มฝันอีกแล้วเนาะว่า
ครับ
แต่ก็เป็นจริงก็ได้
ครับ
ของมันลบหลู่บ่ได้นะของหมู่นี้มันลบหลู่บ่ได้
แม่นแม่นๆๆๆครับผม
แล้วแต่ผู้ใดฝัน
ครับบัดนี้อั่นความเคลื่อนไหวของผีแม่หม้ายเป็นจั่งใดครับ
มิดเลย
ผีแม่หม้ายกับลูกบ่มาหาเลยบ่เดี๋ยวนี้ครับช่วงนี้
มิดไปทางใดมิด
โอ้เงียบหายเลยเนาะพัดแต่เส้นเหล้าไหไก่โตนี่ผิดพลาดบักอย่างใหญ่เลย
หายแล้ว
เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
<laughs> แม่นอยู่ติล่ะ
กินอิ่มน่ะมิดบ่มาบอกเลข
โอ้ยเสียเลย
เสียหายเลยครับเสียหายหลายแสนเลย <laughs> เนาะครับเนาะ
คือ ก็บ่แน่ดอก คือบ่ทันมาก็บ่จักเอก
อืม
เอกบ่ทันฮอดยามเขามาติ
ครับ
ก็บ่แน่นอนลางมื้อก็ บ่ทันรู้รู้มื้อจักมื้อมื้อใดสิมาเข้าความฝัน
ครับครับครับเอา
มันก็เอาเป็นจริงบ่ได้ของแนวของ
แนวแนวแนวความฝันเนาะครับเนาะ
ฝันเนาะ อืม
บาดนี้พระเพิ่นมาบอกเพิ่นก็หายหนีเลยบ่ครับ
เออเพิ่นก็กลับได้กลับวัดเด้อเพิ่นว่า
อืมครับครับ
เพิ่นก็บอกอย่าลืมเด้อเพิ่นว่าหกหกห้า
ครับครับครับ
ห้าหกหกเพิ่นว่า
ครับผมครับผมโอ้ยครับผมเนาะครับเนาะมีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณพ่องัว
บ่มีดอก
มีส่ำนี้เนาะ
มีนี่ล่ะ
ครับผม
ก็เว้าตามความจริงนี่ล่ะ
ครับครับ
ตามความฝัน
ครับผม
พอสิแปลไปมันก็แปลแปลบ่ได้
ครับ
เอาตามความเชื่อถือความฝัน
ครับ
ถูกเป็นจริง
ครับผมอืมมีส่ำนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ คุณพ่องัวกับฝันสั้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นครูบาเห็นพระเอามาแต่โคราชมากราบมาไหว้ก็ฝันเห็นอยู่ทั้งหัวบ่นอนแม่นบ่คะคุณพ่อ
แม่น
มานั่งอยู่ทั้งหัวบ่นอน
มานอนทางหัวบ่นอนล่ะเพราะว่ากราบไหว้เพิ่นซุมื้อเว้นวันศีลวันพระ
อืม อืมเพิ่นมานั่งอยู่ทั้งหัวบ่นอนเพิ่นก็ว่าให้โชคต้อนรับปีใหม่แม่นบ่คะ
แม่นเพิ่นว่าให้โชคให้ลาภเด้อปีใหม่เพิ่นว่าให้ให้หกหกห้าเพิ่นว่า
หกหกห้า
ห้าห้าหก
กลับกันค่ะท่านผู้ชมหกหกห้าห้าหกหกกลับหน้ากลับหลัง ตัดหน้าตัดหลังเหลนเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวขอบคุณคุณพ่องัวหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอบคุณค่ะ คุณพ่อวัวขอบคุณค่ะค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็จดตัวเลขของคุณพ่องัวใส่สมุด ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมตัวเลขของคุณพ่อวัวกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อวัวแคปหน้าจอเบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อวัวกับฝัน คุณพ่อวัวนี่กราบพระทุกคืนพระเอามาจากโคราชกราบพระเมื่อคืนนี่ฝัน ฝันเห็นพระเห็นครูบามานั่งอยู่ทั้งหัวบนนอน จะมาให้โชคให้ลาภคุณพ่อวัวต้อนรับปีใหม่ ฮ้องบอกออกมาเป็นตัวเลขเลยค่ะท่านผู้ชมฮ้องบอกออกมาเป็นตัวเลขหกหกห้าหกหกห้ากับกลับหน้ากลับหลังห้าหกหกตัดหน้าตัดหลังเหลงเนาะค่ะท่านผู้ชมหกหกหกห้าห้าหกเอาไว้เป็นแนวทาง แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้จุกโชคมันมานๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ